บ้ากาม ก็บ้าอื่น
เอา นั่งบัดนี้ นั่งดีๆ นั่งหลับตา นิ่งๆ ไป เฮ็ดให้ปลดปล่อย ปล่อยวาง ปล่อยอารมณ์ ปล่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้ ปล่อยแนวที่มันคิดไว้สักพักหนึ่ง ปล่อยเรื่องราวต่างๆ บ่ให้มันเข้ามารุมเร้าจิตใจเฮาหลาย บ่ให้มันกุ้มเข้ามาหลาย ก็คือเฮาโยนหินลงใส่กับจอกกับแหนนั่นล่ะ อยู่ในหนองน้ำ โยนลงไปมันก็แตกสะออก มันก็ว่างออกจากคราวหนึ่ง คือใจเฮานี่ล่ะ คันเฮาโยนธรรมะ โยนพุทโธเข้าไปอยู่ มันก็สิแตกสะออก จอกแหนอันมาปิดอยู่นั่นมันก็สิกระจายออกไป สักพักหนึ่งคันเฮาเผลอมันก็สิค่อยหุ้มๆ เข้ามาปิดไว้คือเก่า ก็สิแนมบ่เห็นน้ำคือเก่า บ่เห็นใจคือเก่า บ่เห็นใจเจ้าของคือเก่า ฝึกไว้ ฝึกโยนไปเรื่อยๆ ไปสักหน่อยก็เปิดออก เปิดออก พอมีพลังเนี่ยก็เอาจอกเอาแหนมันมาเฮ็ดประโยชน์เท่านั้นตั๊ว เอามาเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังตั๊ว ทำลายล้างกันออกไป ถิ่มไป ถิ่มไป เฮ็ดให้เจ้าของสะอาดขึ้น น้ำสะอาดขึ้น น้ำใจเจ้าของก็สะอาดขึ้น น้ำในสาในหนองก็สะอาดขึ้น เพราะบ่มีจอกมีแหนมาหุ้มมาทับไว้ แต่ว่าซุมื้อนี่มันบ่เป็นจั่งซั้น จิตใจคนมันถูกหุ้มห่อไว้เบิด ห่อไว้จั่งใดมันก็ห่อคือจอกในน้ำเนี่ย เป็นแพไปจนแนมบ่เห็นน้ำ เฮาละว่าแม่นมันบ่มีน้ำ เข้าใจว่าบ่มีน้ำ บ่แม่น น้ำอยู่ใต้จอกอยู่ใต้แหนนั่นล่ะ จิตใจคือกัน เฮาบ่เคยเห็น เพราะว่าเฮาเห็นตั้งแต่กิเลสเฮาหุ้มห่ออยู่ แนมไปก็เห็นตั้งแต่กิเลสเฮานั่นล่ะ มันก็เลยคิดว่าธรรมะบ่มีแหละ จิตใจบ่มี บ่เห็น บ่ถึงธรรมก็เพราะว่ากิเลสมันหุ้มไว้ คือจอกคือแหนหุ้มไว้นี่ เฮาก็สะออกมันแต่ละเทื่อ โยนหินลงไป โยนพุทโธลงไปก็สิแตกออก พอแนมเห็นแหน่จักหน่อย โยนค่อยก็เห็นหน่อย โยนแฮงก็เห็นแฮงตั๊ว เห็นหลายตั๊ว โยนก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ล่ะ รักษาศีลสมาธิ ให้ทาน รักษาศีลสมาธิ ทานศีลสมาธิ ของฆราวาสญาติโยมก็ได้ พระก็รักษาศีลสมาธิ เจริญปัญญาแต่ตั๊ว มันก็เป็นขั้นเป็นขั้นไป สามอัน เฮ็ดเป็นเพื่อให้จิตใจเฮาสะอาด ซักฟอกอยู่ตลอด ซักฟอกมาซุมื้อซุมื้อ เฮ็ดซุมื้อซุมื้อ มันก็เป็นบุญเฮานั่นล่ะ แนวสะสมบุญไว้ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเกิดเป็นบุญเป็นกุศล เฮ็ดเข้าไป มาทานน่ะก็จะซื่อให้มันเสียแต่ทานซื่อๆ ให้มันมีภาวนาไปนำ นั่งสมาธิ นั่งภาวนาไปนำ รู้จักหัดฝึก หัดภาวนาก็คือหัดฝึกเบิ่งจิตใจเจ้าของนี่ล่ะ ลดอิหยัง ลดเจ้าของออก ลดอัตตา ลดมานะทิฏฐิลงนั่นตั๊ว มันจั่งสิแม่น ส่วนมากมันไปคาอยู่มานะทิฏฐินี่ละ ทิฏฐิที่ตั้งทิฏฐิไว้ผิดนี่ล่ะ เห็นตนเป็นตน เป็นของกู ของกู อันใดก็ของกู นี่ก็ของกู ก็เลยเป็นยึดไว้ กอดไว้ ยึดไว้ เงินทองบ้านช่องก็เป็นของกู รถก็เป็นของกู แนวนั้นแนวนี้ก็ของกู ที่จริงบ่มีอิหยังเป็นของเจ้าของ เพิ่นว่ามันเป็นอนัตตา แม่นตายไปผู้อื่นก็มาเอาแทนคือเก่า มันบ่แม่นว่าสิเป็นของเฮา ตายไปนำเฮา แต่ว่าตอนบ่ทันได้ตายนี่คือจั่งอิหยังก็เป็นของเจ้าของเบิด หอบเอา หอบเอา มีแต่แนวกอดเข้ามา หุ้มเข้ามา แนวนั้นแนวนี้ก็เป็นของกู ของกู อันนี้เป็นการยึดเข้าไป มันอยากได้อิหยังก็หามา หามาใส่ ดิ้นรนหาใส่ อันนี้ก็เฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์ขึ้นไปอีก ทุกข์ในการหา ในการแสวงหาขึ้นไปอีก ยากขึ้นไปอีก บ่แม่นว่าบ่ยากเด้อเดี๋ยวนี้ มีแต่แนวขึ้นไปเรื่อยๆ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเบิกออก จั่งสิคายออก ก็ใช้สติ ใช้ปัญญานี่แหละ คายออก เบิ่งออก คันบ่ซั้นก็สิเป็นอิหยังที่บ่พอจักเทื่อดอก เซาบ่เป็น พอบ่เป็นนี่ พอบ่เป็น หมู่เฮาก็สิเป็นพอบ่เป็นคือกันนี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิพอเป็น คันมันบ่ลดบ่ละออก มันก็ยากอยู่นั่นนี่ อันนี้พากันฝึกลดละออก ลดละออก เฮ็ดเป็นหยัง เฮ็ดให้เป็นผู้ว่าง่าย เป็นผู้ว่านอนสอนง่ายตั๊ว คันสิว่าไปอีกก็ได้ คันแม่นว่านอนสอนง่ายเป็นจั่งใดก็สิเบิ่งเข้าไปอีก แนวใดมันสิสร้างทิฏฐิมานะสู้ครูบ่ จั่งซั้นซี้ก็บ่อึด ส่วนมากก็เป็นจั่งซั้นล่ะ มีแต่ผู้เก่ง ผู้เก่งใส่กัน ต่างคนก็ต่างว่าเจ้าของเก่งเจ้าของแน่ เลยหาผู้ฟังไผบ่ได้ หาไผบ่มี หาผู้ต่อกรบ่ได้ก็ ห่วย เฮ็ดละ ห่วย หมาตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นจั่งซั้นล่ะ มันบ่ฮู้จักเรื่องจักราว ว่านอนสอนง่ายก็บ่ อันนอนสอนง่ายดอก หมาก็ได้ หมาก็คือคนนี่ล่ะ คนมันบ่ฮู้จักศึกษา บ่ฮู้จักฝึกปฏิบัติ มันก็คือกันนี่ล่ะ เป็นเรื่องเป็นราว ปล่อยไปตามใจมัน ปล่อยไปตามกิเลสมัน มันก็เป็นไปทั่วทีปทั่วแดน พาเฮาไปทุกข์ ส่วนมากก็ได้ แนวอื่นมันก็บ่เท่าใดดอก ส่วนที่มันทุกข์นี่ที่มันเป็นตาหน่าย พากันเฮ็ดเอา ฝึกหัดเอา ได้ยินได้ฟังได้อิหยังก็น้อมมาใส่เจ้าของนี่ติล่ะ เฮ็ดน้อมมาสอนเจ้าของ มาเบิ่งเจ้าของ บ่เป็นคือบ่ ทิฏฐิมานะมันมีบ่ แนวใดมันมีบ่ มัน สู้ครูบ่ มันเป็นอิหยังบ่ ก็ว่าไปตั๊ว อันหมู่นี้เป็นพื้นฐานของชุมชนของครอบครัวเฮาคือกัน ยามนั้นเพิ่นว่าตั้งแต่ลูกหลานเว้ายาก ลูกเว้ายาก พ่อแม่ปากเปียก ว่าหั่นเป็นหยังลูกหลานจั่งเว้ายาก กับพ่อแม่นี่ล่ะบ่พาเฮ็ดพาเบิ่ง เพิ่นว่าให้เฮ็ดอิหยัง ให้เฮ็ดสังคหวัตถุสี่บ่ เป็นตัวอย่าง คันพ่อแม่เฮ็ดเป็นตัวอย่างก็มีการให้ทาน อิหยังล่ะ มื้อวานก็เว้าอยู่ ทาน พูดจาดี พูดจา คำเว้าคำจาดี แล้วก็เฮ็ดตัวให้เป็นประโยชน์ บ่แม่นสิเฮ็ดตัวบ่มีประโยชน์ เฮ็ดตัวบ่มีประโยชน์ ลูกหลานมันก็เฮ็ดไร้สาระไปคือกัน กับเบิ่งพ่อเบิ่งแม่นี่ล่ะ พ่อแม่เป็นครูผู้แรกของลูกหลานก็คือกันนี่ล่ะ แล้วก็อีหยังอีก เฮ็ดตัวเสมอต้นเสมอปลาย เคยเฮ็ดดีมาแล้วก็เฮ็ดดีเสมอต้นเสมอปลาย บ่แม่นเฮ็ดเอาหน้า เฮ็ดอันนั้นอันนี้ อันนี้ก็เคยเว้ามาแล้ว จั่งซี้ล่ะก็เป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานเลย อานิสงส์พวกจั่งซี้ล่ะ พ่อแม่ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่จั่งซี้ ลูกหลานก็เว้าง่าย เป็นผู้ว่านอนสอนง่าย บ่ว่าตั้งแต่พ่อแม่ล่ะ พ่อแม่ก็เว้าง่าย ได้ยินได้ฟังแนวนั้นแนวนี้ก็เป็นผู้ว่านอนสอนง่าย มันเป็นมงคลชีวิต เพิ่นว่า โสวจัสสตา แปลว่าเป็นผู้ว่าง่าย บ่แม่นคนโง่เด้ เพิ่นไผเว้าอิหยังก็สิเชื่อเบิด บ่แม่นมันโง่ มันบ่มีความคิด ไผเว้าอิหยังก็เชื่อ เพิ่นก็บ่ให้เชื่อแบบนั้น เพิ่นก็ให้สอน ให้ฮู้จักพิจารณา ฮู้จักโยนิโสมนสิการ ฮู้จักน้อมลงมาใส่เจ้าของ เบิ่งใส่เจ้าของ ตัวใดมันดี ตัวใดมันบ่ดี ตัวใดถูกบ่ถูก เอาธรรมเป็นกรอบ เอาธรรมะเป็นกรอบ เป็นตัวตัดสิน อันนี้ถูกธรรม อันนี้บ่เป็นธรรม อันนี้เป็นธรรม อันนี้บ่เป็นธรรม คันบ่เป็นธรรมก็เป็นกิเลสเท่านั้นตั๊ว เอาธรรมะ เฮาต้องการธรรมะ เฮาก็ต้องเบิ่งเรื่องใดเรื่องใด เรื่องต่างๆก็ได้ บ่ว่าสิคิด บ่ว่าสิพูด บ่ว่าสิทำ ก็รวมใส่กัน ลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ อยู่นำกันเบิด คันว่าฮู้จักน้อมใส่ธรรมะ ฮู้จักนำธรรมะมาปฏิบัติแล้ว มันก็สิเป็นผู้ว่าง่าย ผู้ว่านอนสอนง่ายไปทั้งตัวเจ้าของนี่ จิตใจก็สอนง่าย ว่าให้เจริญสติสมาธิภาวนาหยังก็สิเฮ็ดง่าย ตัวฝึกเด้อ มึงขยันเด้อ จั่งซี้ก็สิบอกเจ้าของง่าย ลูกเต้าเหล่าหลานก็สิเป็นผู้ว่าง่ายไปนำกัน อันนี้ล่ะมันก็เป็นอานิสงส์ของการประพฤติปฏิบัติธรรม การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญจะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเทอญ เอาละพรบัดนี้ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุโท พะละโท ธีโร วัณณะโท ปะฏิภาณะโท
Sukhassa dātā medhāvī
sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.